สำหรับใครที่อยากหน้ากระจ่างใส แล้วก็ไม่มีรอยหมองคล้ำ แนนแนะนำตัวนี้เลยค่ะ zatruewhite Essence Lotion ค่ะ ซึ่งเป็นน้ำตบในตำนาน ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปของแนนเลยนะ คือตามล่ามานานแล้ว แถมราคาก็จับต้องได้อยู่ที่ 329 บาทเท่านั้น ถามว่าตัวนี้มันดียังไง เพราะตัวนี้มันสกัดจากน้ำมะพร้าว ผลกุหลาบป่า แล้วก็ trehalose ค่ะ ซึ่งจะทำให้หน้าเราดูกระจ่างใส ไม่หมองคล้ำ แล้วก็ลดการผลิตเม็ดสีผิวเมลานินค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวมาดู texture ก่อน จะเห็นว่า texture มันก็จะออกเป็นน้ำขุ่นๆนิดนึงเนาะ ให้เราทาไปทั่วใบหน้าเลยค่ะ เนี่ย ทารอบดวงตา เนี่ย ที่เป็นตาคล้ำๆต่างๆ เนี่ย ทาเข้าไป พยายามใช้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ เดี๋ยวหน้ากับคอสีไม่เท่ากันอีก เนี่ย แค่เนี้ยง่ายๆ ทาเช้าและเย็น ซึ่งแบบใช้ดีจริงๆนะ ทำให้หน้าเราดูแบบว่า เนี่ย ดู glow ดูกระจ่างใส ดูดีเวอร์ เนี่ย แค่เนี้ย ใช้ทั้งเช้าและเย็น รับรองเลยค่ะว่าเพื่อนๆจะดูหน้าใส ดูดีเปล่งปลั่งเพราะ CA ตัวนี้เลยค่ะ